สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขขู่สุคนนะพี่น้องผมแบทบ้านทุ่มนะครับ มื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องทุกคนนะครับมารู้จักกับต้นผงชูรสพี่น้องหรือว่าคะน้าแม็กซิโกนะครับต้นผงชูรสพี่น้องบ่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยเราเดะตอนแรกผมก็นึกว่ามาจากไทยนะครับเพราะว่าเห็นไปทางใดภาคใดนะครับก็มีต้นอันนี้พี่น้องแต่ว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงนะครับเขามาจากประเทศเม็กซิโกพี่น้องเป็นพืชนะครับที่ปลูกง่ายนะครับบ่มีโรคบ่มีศัตรูพืชนะครับถือเป็นพืชที่ปลอดสารพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องเพราะว่าเราบ่จำเป็นต้องไปบำรุงนะครับบ่จำเป็นต้องไปใส่ยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะพี่น้องคุณประโยชน์ก็หลายอย่างนะครับโดยการขยายพันธุ์นะครับเราก็ใช้อ่าการปักชำกิ่งพี่น้องนี่ครับเราก็หักเอานะครับหักเอาอันลำต้นเขานะครับแค่มาปักลงดินพี่น้องส่ำนี้นะครับก็เป็นการขยายพันธุ์ได้แล้วพี่น้องง่ายแรงนะครับเป็นพืชที่มีประโยชน์ปลูกง่ายดูแลง่ายพี่น้อง ส่วนลักษณะต้นเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิเป็นต้นไม้นะครับเป็นไม้พุ่มพี่น้องสูงอยู่ที่สองเมตรถึงหกเมตรนะครับผม นี่ครับลำต้นเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่แถวบ้านเราเพิ่นก็สิบ่ให้สูงหลายเนาะตัดไว้จักเมตรหนึ่งซี้นะพี่น้อง บางคนก็นิยมเอามาเฮ็ดเป็นรั้วนะครับเป็นรั้วที่แบบกินได้อีหลีเด้อพี่น้อง นี่นะครับลำต้นเพิ่นนะครับ ส่วนรสชาติพี่น้องเราสิกินกันที่แบบยอดนะครับนี่ครับยอดปลายเขานะครับเราสามารถนะครับพี่น้องเอามาลวกนะครับเอามานึ่งใส่ปลาลวกกินกับแจ่วกับน้ำพริกจั่งซี้นะพี่น้องมันสิมีรสหวานอ่อนๆนะครับผมแล้วก็ยังอ่าเอามาเฮ็ดราดหน้าจั่งซี้ก็ได้เดะพี่น้องเพราะว่านี่อย่างลำต้นนะครับนี่ลำต้นเพิ่นนะครับ ลำต้นก็จะเป็นก้านเขียวนะครับแล้วก็จะมีจุดขาวๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่นะครับผม นี่เราก็ทำการหักมานะครับ หักมาเลยนะพี่น้อง นี่ก้านก็กินได้ใบก็กินได้บัดนี้พี่น้อง นี่เด็ดออกมาจั่งซี้เลยครับผม หลังจากที่หักมาแล้วนะพี่น้องนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่นะครับผม ก้านก็จะคล้ายๆอ่าต้นคะน้าเลยพี่น้องนี่เราก็สิมาลอกนะครับ ลอกออกนะครับ ตัวนี้เอาไปเฮ็ดอ่าราดหน้าพี่น้องราดหน้ายอดผักนี่อู้ยังแซ่บเลยครับผมเพราะรสชาติมันสิหวานๆกรอบๆเด้อพี่น้อง นี่ครับผม หรือว่าสิเอาไปกินกับแจ่วก็ได้ครับเอาไปลวกเอาไปหยังกินคือใบเลยก็ได้พี่น้อง นี่ครับผม แต่ว่าอ่า บางอันนั้นเด้อพี่น้องเวลาเราหักออกมานะครับมันสิมีนี่เป็นน้ำยางขาวๆจั่งซี้ครับตัวนี้อะครับสำหรับไผที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าอิหยังนะครับมันจะคันๆแหน่พี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้เราแบบระคายเคืองได้จั่งซี้นะครับ นี่ส่วนใบพี่น้องส่วนใบนี่อ่าบางคนนะครับเพิ่นก็จะเอาไปตากแห้งเอาไปบดนะครับ บดนะครับพอแห้งแล้วก็ไปบดไปตำนะครับสามารถใช้แทนผงชูรสได้เลยพี่น้องนี่เพราะรสชาติเขาจะหวานธรรมชาตินะครับเฮ็ดให้อ่าแนวกินเรานะครับมันกลมกล่อมพี่น้อง นี่ใส่แทนผงชูรสได้เลยนะครับผม โอ้เทิงมีประโยชน์นะครับ ส่วนอ่าสรรพคุณนะครับสรรพคุณทางยาเขาก็ให้ประโยชน์หลายอย่างเลยพี่น้อง ทั้งช่วยป้องกันนะครับ การเกิดโรคเกาต์พี่น้อง ปวดคอปวดเข่านะครับ ช่วยป้องกันโรคเบาหวานอีกเอ้า แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตในเลือดจั่งซี้นะพี่น้อง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารนะครับดีขึ้น นี่ครับผม โอ้สรรพคุณนี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง เป็นพืชที่แบบปลูกง่ายสรรพคุณหลายนะครับพี่น้อง นี่แนะนำเลยพี่น้องให้ปลูกไว้สู่ครัวเรือนเลยครับผม นี่เอามากินก็ได้สรรพคุณทางยาก็ดีพี่น้อง ดูแลรักษาก็ง่ายนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้นะครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องซุคนนะครับผม ผมพาพี่น้องนะครับมารู้จักกับต้นผงชูรสนะครับ หรือคะน้าแม็กซิโกครับผมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ ผมสิพาไปเฮ็ดหยังเบิ่งหยังนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยครับผม มื้อนี้ไปแล้วครับ